จังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างต่อบังไหล ถ้าบ่รู้ตอนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแท้ ใจจ้า บ่แม่นบ่ฮักแต่ บ่ได้กับลมเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง ขออภัยนำเสียงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปาดวันนี้กองสองชุดเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือชาวเซ็กเสียงจากน้องต้อมนะครับศิลปินรับเชิญนะครับนั่นก็คือน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับ เสียงสดๆนะครับ
ครับอีกสักครู่หนึ่งครับเจอกันแน่นอนนะครับกับศิลปินจากฝั่งซ้ายน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับ
อันนี้สิเป็นกองชุดของพี่ไหม นะครับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์
สวัสดีทักทายที่เข้ามาทางไลฟ์สดเด้อบอกคนที่อยู่
นะครับกองสองชุดพี่น้องวันนี้
อีกสักหนึ่งผลงานเพลง
ทีมนักดนตรีสองทีม นะครับนี่ ทีมนักดนตรีสองทีมวันนี้กองสองชุดนะครับ อันนี้ชุดนี้ของ จอมยุทธเด้เนี่ยเพิ่นเป็นจอมยุทธเด้แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยบ่ธรรมดานะครับ ส่วนทีมนี้นะครับจะเป็นของทีมเพชรลำเพลินเรา นะครับกองชุดมีกองกองชุดมีสองชุด ครับ เอ ชุดนี้ของจานดำครับชุดนั้นของจอมยุทธ เอาน้องต้อมมาแล้วบ่น้องต้อมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องต้อม
มื้อนี้ว่าเสียงแหบจังหน่อยในเด้อค่ะ
น้องต้อมหรือน้องต้อยเนี่ย
อะ ต่วยค่ะ
<laughs> น้องต้อยบ่
ผู้ต่วย
โอ้เสียงแหบเลยมาแต่ไกลบ่
เอาพี่น้อง เอาพี่น้องมาแต่ใส่
ปาดพี่น้องแม่
เขาจะมาเบิ่งนางเอกมั่ว
แม่นบ่
ถามเพิ่นแล้ว
เจ้าคนจอย
บ้านหยังก็พี่น้องบ้านเจียงเจริญบ่ยายอยู่ไสเนาะสาวเจียง
เดี๋ยวตามหาน้องต้อมก่อนน้องต้อมอยู่ไหนอ่ะ ไปหาน้องต้อมก่อน อ๋ออยู่นี่เอง น้ำหาเสียงอยู่นี่
ตั้งห้องมาแต่แรกคือกัน
น้ำหาเจ้าของเสียงอยู่ อ้าวสบายดีพี่น้อง เจ้าของเสียงมาจากนี่เอง ว้าวสบายดี จวดจวดจวด โอ้ยไฟสอง
หากว่ารักน้องจริงไม่กลิ้งกลอกช่วยไปบอกแม่พ่อมาสู่ขออย่าให้น้องเฝ้าคอยตั้งตารอรีบมาขอแต่งน้องให้ไวไว น้องจะได้เตรียมการรองานแต่งค่าสินสอดบ่แพงดอกไอ้จ้าหากว่าไอ้หาจริงให้รีบมาแปดแสนห้าค่าดองของน้อง นา น้องจะจัดงานใหญ่ให้สมหน้าจะไม่ให้พี่ยาขายหน้าได้ตั้ง
อ่ะโอเคเห็นโตแล้วบาดนี้ไปก่อน
จากพี่ชายอย่าเหยียบหายจากไป
อันนี้คือน้อง น้องตุ้ยนะครับนี่น้องตุ้ยครับ
ให้มา แน่
น้องต้อมครับน้องต้อมอันนี้น้องตุ้ย
ขออนุญาตงานแต่งด้วยค่ะเด้อ
อ่าน้องมาลีด้วยนะครับ โอเคครับผม
ลินแถลงของแถลงเลย
เอาสันๆครับพี่น้องคลิปนี้
ฝากผลงานเพลงใหม่เลยเด้อค่ะน้อง
บนเวทีเพชรลำเพลินมีกองชุดสองชุดนะครับวันนี้นะครับพบกับไหมไทยหัวใจศิลป์ด้วย อะไรพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ เขมราช เขมราชธานีครับพ่อ อ่าแน่นอนเลยพ่อก่อนถ้าเปิดงานนะพ่อเนาะ ถ้าเปิดงาน ครับผม ว่าทีมงานพ่อถาเปิดงานนะพี่น้องครับ อ้าวโอเคไลฟ์สดไปได้ถ่ายคลิปเอาก็ได้ลงเพจ
ช่วยไปบอกแม่พ่อ มาสู่ขอ อย่าให้น้องเฝ้าคอย
แล้วนะคะจะเป็นจะเป็นน้องต้อมเลยนะคะ การที่เจ้าภาพจะเปิดการเปิดงานนะคะน้องต้อมจะเป็นคนแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เข้ากลุ่มปิดนะคะถ้าพี่น้องไม่ได้เข้ากลุ่มปิดพี่น้องที่ว่าท่านน้องต้อมนะคะ ไปบอกกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผู้รักคนรู้ว่าเอ้า น้องเรียกพี่น้องน้องต้อมน้องต้อมจะขึ้นคนแรกเลยนะคะ น้องต้อมขึ้นคนแรกเลยหลังจากที่เจ้าภาพเปิดการเปิดงานแล้วจะเป็นน้องต้อมเลยเด้อค่ะเพราะฉะนั้นให้เข้ากลุ่มปิดนะคะ
ให้สมหน้าจะไม่ให้พี่ยา ขายหน้าได้ตั้งตารอขันหมากจากพี่ชายอย่าเหยียบผ่านจากไป ไม่
โอ้
อันนั้นเจ้าของเพลงที่มาจือเนี่ย
โอเคโอเคเศร้าเซ็กเศร้าเซ็ก เดี๋ยวสักครู่พบกันบนเวทีครับพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายจวดจวดซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องเด้อ นะครับพบพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์แล้วก็น้องต้อมนะครับวันนี้ แล้วก็อาจารย์ต่อนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย